ความรักกับเงินอะไรสำคัญกว่าครับครู ความมั่นใจกับหลงตัวเองต่างกันยังไง แฟนกับหนูเป็นเนื้อคู่กันไหมคะ ลูกชายไม่มีไฟเลย จบมาก็นิ่งๆ ไม่มีเป้าหมายในชีวิตอยากให้เขาออกไปแตะท้องฟ้า
อยากได้วิธีหยุดใจร้อนหัวร้อน ลูกชายอายุ สิบหก จบม สาม ไม่เรียนต่อ ต้องการไปเกาหลีมุ่งมั่นจะเป็นนักร้อง ผมอยากทราบเทคนิคง่ายๆในการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีหนูมีปัญหาเรื่องคุยกับเพศตรงข้ามไม่กล้าสบตาทำไมเราถึงควบคุมสติตัวเองไม่ได้ และโมโหร้าย
เอาละค่ะวันนี้ครูจะมาตอบคำถามนะคะ จากที่ส่งมาถามใน inbox ก็ดีหรือว่าที่ถามมาในระหว่างที่ครูไลฟ์แล้วครูตอบไม่ทันนะคะ เรามาฟังคำถามกันเลยนะคะ ผมอยากทราบเทคนิคง่ายๆ หรือวิธีการในการบังคับตัวเองไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่ดี เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ให้คุณลองหลับตาจินตนาการว่าถ้าคุณทำสิ่งนี้ต่อไป มันจะทำร้ายทำลายอะไรชีวิตคุณบ้าง เช่นสมมติว่าคุณอะสูบบุหรี่แล้วคุณอยากเลิกคุณลองนึกถึงสิ่งที่คุณให้ความสำคัญที่สุดให้ได้ก่อน เช่นสมมุติเป็นลูก แล้วจินตนาการว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเห็นภาพตัวเองเลยนะ ต้องเห็นเป็นภาพนะ นอนอยู่บนเตียง เป็นโรคถุงลมโป่งพองลูกคุณนั่งร้องไห้อยู่หรือวันที่เขารับปริญญาคุณไม่มีโอกาสไปอยู่ตรงนั้นกับเขานะ วันที่เขาแต่งงาน เขาไม่ได้มีคุณเป็นพ่อไว้กราบไหว้นะนึกออกไหมเพราะว่าคุณสนุกกับการสูบบุหรี่ เพราะคุณแพ้ไอ้สิ่งนี้เลยทำให้คุณเสียหายสิ่งที่ใหญ่กว่า เทคนิคเรียกว่า pain and pleasure ให้นึกถึงสิ่งที่เราให้ความสำคัญแล้วคิดว่าถ้าเรายังทำสิ่งไม่ดีนี้ต่อไปเราจะสูญเสียมันยังไง ข้อต่อมานะคะครูคะคนที่พูดว่าสัญญาจะทำแล้วไม่ทำผิดศีลข้อสี่ไหมถือว่าคำพูดของเขาโกหกได้ไหมถือว่าผิดศีลข้อสี่ค่ะแต่ก็ต้องดูเจตนาอีกว่าเขายังแค่ไม่ทำหรือเขาแบบตั้งใจที่จะไม่ทำเลยรับปากไปมั่วๆนะคะศีลคือเรื่องของเจตนานะคะลูกชายอายุ สิบหก จบม สาม ไม่เรียนต่อต้องการไปเกาหลีมุ่งมั่นจะเป็นนักร้องค่ะจะส่งเสริมยังไงดีคะก็ถ้าเราอยากจะส่งเสริมเขาก็ให้เขาฝึกร้องฝึกเต้นฝึกภาษาแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้คนที่เป็น professional ในทางร้องทางเต้นได้มีโอกาสเห็นเขาจริงๆค่ะในการคอมเมนต์ว่าเขาสามารถที่จะไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครูคะหนูมีปัญหาเรื่องคุยกับเพศตรงข้ามไม่กล้าสบตาส่งผลต่อวิชาชีพคือเป็นครูเวลาสอนลูกศิษย์ที่เป็นผู้ชายไม่มั่นใจที่จะสอนสอนไม่เต็มที่รู้สึกไม่ดีมีแนะนำคอร์สไหมอยากหายคือสำคัญที่สุดอันนี้นะคะปัญหามันคืออยู่ที่เรามี mindset อะไรต่อผู้ชายบางทีอะค่ะเราอาจจะโตมากับการที่มีคนบอกว่าผู้ชายอันตรายนะหรือการมองผู้ชายเท่ากับแรดนะสิ่งที่เราได้ยินซ้ำๆมันเลยทำให้เราค่ะกายภาพเรามันออก auto ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่ mindset แล้วก็อีกอันนึงคือ mindset ของการสื่อสารว่าเรามาเพื่อที่จะให้อ่ามันก็จะทำให้เราปรับตรงนี้ได้ถามว่าคอร์สไหนแนะนำครูแนะนำนะคะถ้าเป็นคอร์สออนไลน์ก็คือเรื่องของเอ่อ self love นะคะคือให้รักตัวเองเปลี่ยน mindset ตรงนี้ให้ได้กับสองก็คือ class communication นะคะการสอนว่าจุดประสงค์ของการนำเสนอ presentation ก็ได้นะคะหรือ communication ก็ได้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยกล้าที่จะเป็นคนสื่อสารกับใครๆได้ค่ะความรักกับเงินอะไรสำคัญกว่าครับครู แหมอันนี้เหมือนถามว่ากินหมูหรือกินผักดีนะคะคือของมันมีประโยชน์ทั้งสองอย่างค่ะบางทีเราไม่จำเป็นต้องเลือกนะเราสามารถกินทั้งหมูทั้งผักได้เราสามารถมีทั้งความรักที่ดีกับการเงินได้แต่ถ้าให้ครูต้องเลือกจริงๆนะครูก็รู้สึกว่าคนเราอะถูกขับเคลื่อนด้วยความรักความเมตตาสำคัญมากสมมุติถ้าเกิดเราไม่มีเงินแต่เรามีความรักความเมตตาอยู่ในชีวิตอะเราก็ไม่อดตายถูกป่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีแต่เงินแต่ชีวิตเราขาดแคลนมากๆเลยไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจเรามีหากินเองได้ก็จริงอะแต่ข้างในมันอาจจะตายจากข้างในก็ได้อันนี้มันก็คงไม่มีใครที่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรอกในชีวิตจริงเราสามารถมีได้ทั้งสองอย่างและอย่างดีด้วยนะมีเรื่องปรึกษาค่ะครูไม่สบายใจคิดแต่เรื่องเดิมๆทำยังไงถึงจะลืมได้คะเออลืมทำไม่ได้นะคะเพราะว่าความทรงจำอะค่ะมันเป็นระบบอัตโนมัติของจิตนึกออกไหมเวลาที่เรานึกถึงอดีตขึ้นมาเราก็แค่รู้ว่าอ๋อนี่คือระบบความทรงจำกำลังทำงานมันไปตากระทบอะไรบางอย่างใจกระทบอะไรบางอย่างหูกระทบอะไรบางอย่างแล้วมันทำให้ระบบการทำงานออโต้คือความทรงจำมันจะฉายภาพอัตโนมัติปัญหาของเราที่ทุกข์คือเราพยายามที่จะผลักมันออกจากชีวิตเราความจำดีอยากดึงไว้ความทรงจำที่ไม่ดีอยากที่จะผลักออกอันนี้แหละค่ะตัวทุกข์เพราะความทรงจำมันไม่ได้ทุกข์เรามีหน้าที่แค่ดูอ๋อความทรงจำกำลังปรากฏขึ้นอ๋อความทรงจำกำลังปรุงแต่งจิตฉันจิตฉันกำลังถูกความทรงจำปรุงแต่งลองพูดคำนี้ออกไปเลยนะคะก็จะทำให้ความทรงจำไม่มีอิทธิพลกับเราหรือถ้าเป็นวิธีที่อย่างอ่อนลงมาหน่อยวิธีแบบแรกที่ครูบอกคือจะสร้างปัญญาวิธีแบบที่สองคือเมื่อความทรงจำเกิดขึ้นแล้วไม่อยากคิดก็ไปคิดเรื่องอื่นเลยนะคะอนุญาตให้ตัวเองไปคิดเรื่องอื่นซะจะได้ไม่จมอยู่กับเรื่องเดิมสร้างแรงบันดาลใจค่ะลูกชายไม่มีไฟเลยจบมาก็นิ่งๆไม่มีเป้าหมายในชีวิตอยู่ไปไม่มีภาวะผู้นำไม่มีความมั่นใจอยากให้เขาออกไปแตะท้องฟ้า โอเค สิ่งที่เราจะทำได้ก็ชวนเขาอะค่ะคือคนบางคนขาดแรงบันดาลใจเพราะว่าอาจจะไม่เคยได้ ฟังเรื่องราวดีๆอ่านเรื่องราวดีๆหรือไปเห็นประสบการณ์อาจจะพาเขาไปทำเคยมีบางเคสนะคะลูกเนี่ยเป็นคนขาดไฟในตัวเองเนี่ยพ่อก็พาไปดูงานจริงที่ใดที่หนึ่งที่เด็กคนนี้เคยพูดว่าสนใจปรากฏว่าเด็กได้ไปทดลองทำแล้วเกิดไฟขึ้นมาก็มีนะคะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือต้องให้เขามีเป้าหมายในชีวิตมาเรียนคลาส Inner Makeover กับครูก็ได้นะคะ หนูมีความสับสนเรื่องของแม่ตัวเองตั้งแต่วัยเด็กค่ะมีแต่ออกคำสั่งส่วนน้องอยากได้อะไรได้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกำลังใจความรักที่หนูไม่เคยได้จากตัวแม่หนูต้องทำยังไงเออขอเลยค่ะไม่ได้ก็ขอค่ะคือบางครั้งบางทีค่ะเราต้องเข้าใจก่อนพอเราไปมีความเชื่อแบบนี้เราก็จะเห็นแต่สิ่งที่เราเชื่อเราจะเห็นแต่แม่ไม่ให้เราแล้วเราก็จะเชื่อว่าแม่ให้น้องเราก็จะเห็นแต่ว่าแม่ให้น้องลองค่อยๆดูซิว่ามันมันจริงแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมแม่ไม่เคยพูดดีกับเราเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือแม่ไม่เคยดุน้องเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าลองดูใหม่ให้ความเชื่อของเรามันมันไม่จริงไปก่อนอ่ะมันไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะจากนั้นค่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องทำความเข้าใจแม่ก่อนว่าที่มาของชีวิตเขาอ่ะมันเป็นยังไงเออเขาไปเจออะไรมา ชีวิตของเขาเขาเคยได้รับคำชมมาจากปู่ย่าตายายหรือเปล่าอะไรที่มันเป็นปัญหาที่แท้จริงของเขาที่ทำให้บางทีเขาอาจจะไม่เคยชมเราเขามองเราว่าแบบไหนเขาเห็นว่าเราเก่งหรือเปล่าแต่ในขณะที่น้องเนี่ยดูอาจจะอ่อนกว่าเราหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็พยายามที่จะผลักดันน้องหรือเปล่าแล้วเขาเห็นว่าเราเอาตัวรอดได้มันมีหลายเหตุผลมากแต่ดีที่สุดคือถามค่ะบอกเลยแม่อยากให้แม่ชมหนูมั่งอะอะไรอย่างเงี้ยเออบอกตรงๆค่ะสื่อสารกันไปเลยถ้าลูกน้องเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจบางคนไม่มั่นใจบางคนมั่นใจเกินไปบางคนโทษสิ่งรอบข้างบางคนคิดแทนคนอื่นให้เขาเรียนคลาสไหนดีคะเอ่อถ้าเป็นปัญหาของลูกน้องลูกน้องต้องอยากเรียนเองด้วยนะคะเขาควรที่จะเรียนคลาส inner นะคะเอ่อ self discovery หรือคลาส communication แต่ถ้าคุณเป็นเจ้านายเจ้านายควรเรียนอะไรควรเรียนคลาส communication อย่างแรงค่ะเพราะว่าคุณจะดิวกับลูกน้องที่มีความแตกต่างได้และสำคัญอีกอันนึงก็คือคลาส อี ไอ Emotional Intelligence นะคะเหมาะกับคนที่เป็นผู้นำที่จะไปดิวกับลูกน้องที่มีอารมณ์หลากหลายเป็นคนพูดจาตรงจริงจังถึงพยายามพูดเล่นให้ soft ลงแล้วแต่ก็ดูจริงจังอยู่ดีอยากให้คนรอบข้างทำงานให้ด้วยความเกรงใจไม่ใช่กลัวนะคะคือบางทีมันเป็นบุคลิกของเราเนาะใบหน้าที่ยิ้มแย้มก็อาจจะช่วยได้นะคะอีกอันนึงที่สำคัญคือให้เราชื่นชมคนที่ทำงานรอบตัวเราจากใจจริงนะเออเวลาที่เราชมใครเนี่ยเขาเรียกว่าการให้พระคุณเวลาที่เราดุหรือสอนงานนั่นคือพระเดชใช่ไหมเราต้องประคองทั้งสองอย่างนี้ไว้ด้วยกันอยากถามว่าเวลาเราโกรธหรือโมโหทำไมเราต้องควบคุมสติตัวเองไม่ได้สงสัยคงจะเขียนว่าทำไมเราถึงควบคุมสติตัวเองไม่ได้และโมโหร้ายปาเข้าของเหมือนคนเป็นสองรูปแบบหมายถึงอะไรคะสองรูปแบบไบโพล่าเงี้ยเหรอคะเกิดขึ้นเพราะอะไรก็คือเวลาที่เวลาที่เราโกรธมากๆค่ะมันข้างในคือเรารู้สึกว่าเราเจ็บเรากำลังถูกทำร้ายนะคะเวลาที่เราโกรธแล้วสำคัญของลักษณะนี้คือเป็นคนที่พูดไม่เป็นนะคะคือเราไม่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกของเราออกไปได้แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ถูกฟังเราไม่ได้เขาเขาไม่ได้ยินสิ่งที่เรากำลังรู้สึกอะแล้วพอเขาไม่ได้ยินเราจะทำยังไงเราเจ็บอะเราก็เลยอยากให้คนอื่นเจ็บการปาข้าวของหรือสิ่งต่างๆมันเหมือนเป็นการระบายความรู้สึกโกรธแต่สุดท้ายเราก็จะกลับมารู้สึกไม่ดีกับตัวเองอีกฉะนั้นสิ่งที่ต้องแก้คือคุณต้องฝึกเรื่องของการสื่อสารนะคะการถ่ายทอดความรู้สึกจริงๆของเราเรียน อี ไอ น่าจะเหมาะนะคะแฟนกับหนูเป็นเนื้อคู่กันไหมคะ ทำไมอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ทุกข์นอกใจหนูตลอดเลยอ่าข้อที่หนึ่งแฟนกับหนูจะเป็นเนื้อคู่กันไหมคะ อันนี้ครูก็ไม่ใช่หมอดู แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่ความทุกข์นอกใจอยู่ตลอดคือคู่ครองมันมีหลายประเภท นะคะมันมีทั้งคู่ที่เป็นบุพเพสันนิวาสเป็นคู่ที่มา support เป็นกัลยาณมิตรกันก็มีคู่บางคู่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันก็มีทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับเราค่ะถ้าเกิดเราอยู่แล้วทุกข์เรามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าเราจะอยู่หรือเราจะเลือกอยู่แบบไหน นะคะหรือเราจะไปหรือจะอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมณวันนี้ที่เราเจอใช่ค่ะมันคือเรื่องของเวรกรรมคำว่าเวรกรรมไม่ได้แปลว่าเฮ้ยไม่เรื่องเวรกรรมอะไรเขาเรียกผลกรรมเขาเรียกผลของการกระทำใช่ไหมกรรมแปลว่าการกระทำใช่ไหมผลของการกระทำคือในอดีตอ่ะคุณเป็นคนเลือกเข้ามาวันนี้คุณก็ต้อง นี่ก็คือผลของการเลือกของคุณไงนะคะอะไรที่ทำให้คุณดึงดูดโอเคมันอาจจะมีสัญญาเก่าหรือความทรงจำเก่าไม่รู้ว่ามีแค่ชาตินี้หรือเปล่าหรืออาจจะมีตั้งชาติที่แล้วมาด้วยที่ทำให้คุณชอบคนประเภทนี้แล้วก็ดึงดูดคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของเราสิ่งที่จะทำให้เราก้าวข้ามคำว่ากรรมได้ก็คือหนึ่งยอมรับค่ะยอมรับก่อนแต่ไม่ยอมแพ้ยอมรับคืออะไรเออก็คงเป็นผลของกรรมแหละก็เราเลือกเขามาฉันยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นฉันยอมรับความทุกข์ไม่หนีเพราะถ้าคุณยิ่งหนีมันจะตามไม่จบคำว่าอโหสิกรรมอะค่ะมันคือกรรมที่ได้ถูกชำระแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับผลของการกระทำหรือของตัวเองนะคะมันจะจบเขาเรียกอโหสิกรรมกรรมมันจะไม่ตามแต่ถ้าคุณยิ่งหนีคุณยิ่งพยายามนู่นนี่หรืออาฆาตเขาต่อมันจะไม่เกิดอโหสิกรรมเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นลูปไปเรื่อยๆแบบนี้ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือยอมรับเข้าใจเจ็บปวดนะแล้วที่เหลือเลือกกรรมปัจจุบันค่ะเราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขเราจะอยู่แบบเข้าใจเราจะอยู่แบบอยู่คนเดียวเราจะอยู่แบบตัดสินใจออกมารับผิดชอบชีวิตตัวเองนี่คือผลของการกระทำในวันนี้ที่สามารถกำหนดชีวิตของเราได้นะฉะนั้นเขาจะเป็นเนื้อคู่หรือเปล่าไม่รู้เรากำหนดชีวิตของเราได้อันนี้จริงแท้และแน่นอนนะคะครูคะมีความรักแล้วพ่อแม่กีดกันไม่ให้ติดต่อทุกช่องทางทำยังไงดี ก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าด้วยเหตุผลอะไรลองฟังเหตุผลจริงๆของท่านก่อนอย่าเพิ่งเซโนหรือ yes กับคำแนะนำของคนอื่นนะคะ เหตุผลจริงๆคืออะไรแล้วเรามีเหตุผลอะไรที่เราจะ บอกให้ท่านเข้าใจเราไหมเราก็สื่อสารกันว่าเออเรารักเขาเพราะอะไรเขาคู่ควรอย่างไรนะคะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาเข้าใจเวลาที่พ่อแม่กีดกันมันมีหลายเหตุผลนะคะเขาอาจจะห่วงเรามากๆก็ได้เขาอาจจะคิดว่าเขารู้ดีกว่าเราก็ได้ฉะนั้นถ้าเรารู้จักคนของเราจริงเราก็เปิดใจคุยกับเขานะคะแบบตรงไปตรงมาพร้อมเหตุผลและหลักฐานที่ทำให้เขาสบายใจได้ว่าลูกของเขาจะไม่ไปเจ็บปวดในอนาคตความมั่นใจกับหลงตัวเองต่างกันยังไงครับคือมั่นใจแปลว่าเราเราชัวร์ในสิ่งสิ่งนั้นเช่นเรามั่นใจในการร้องเพลงก็คือเราชัวร์ในสิ่งสิ่งนั้นเราฝึกมาแล้วเราเคยทำมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้หลงตัวเองมันคือบางครั้งเราจะรู้สึกว่าหนึ่งเราดีกว่าคนอื่นสอง เราพัฒนากว่านี้ไม่ได้แล้วอ่าและสามไม่รู้ความเป็นจริงเช่นร้องก็หลงแต่โอ้ยมั่นใจว่าตัวเองร้องดีมากอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีเราก็ อาจจะต้องหา professional ค่ะในการที่จะบอกเราได้ว่าเรายังพัฒนาอะไรได้อีกถ้าเราแบบกูร้องดีไม่สนกูร้องดีอย่างเงี้ยเรียกหลงนะคะฉะนั้นต้องต้องรู้ความจริงนะแล้วก็ฝึกฝนค่ะจะสร้างความมั่นใจหลงตัวเองแปลว่าพัฒนาไม่ได้นะคะอยากได้วิธีหยุดใจร้อนหัวร้อนเหมือนสะกดตัวเองได้ทุกสถานการณ์ ลง อี ไอ ค่ะ เเราจะเพิ่มพลังบวกให้ตัวเองได้ยังไงในขณะที่คนรอบข้างของเรามีแต่พลังลบเราก็ฝึกสมองของเราอะค่ะให้โฟกัสเรื่องดีๆในชีวิตแล้วก็พยายามแผ่เมตตาให้กับคนที่มีพลังลบและอีกอันที่สำคัญถ้าเลือกได้นะคะถ้าเลือกได้ก็จำกัดช่วงเวลาที่เราจะเอาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนที่พลังลบอันนี้สำคัญนะคะเพราะว่ามีงานทดลองหลายตัวเลยที่เขาบอกว่าใจของคนเราเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ใกล้ใครบ่อยๆอะระบบประสาทของเราจะเปลี่ยนไป เหมือนกับเขามันเป็นระบบออโต้ของสัญชาตญาณมนุษย์ที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งฉะนั้นพยายามจำกัดเวลาที่เราจะต้องไปอยู่กับคนกลุ่มนี้อาจจะใช้เวลากับตัวเองอยู่ข้างนอกไปหาสังคมใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็จะช่วยได้นะคะ มีสอนเรื่องการแต่งตัวให้น่าจดจำไหมเชิญที่คลาส Personal Powerful ป่ะ Powerful
ไม่ I outstanding
Outstanding เออห้าสี่สามสองเชิญที่คลาส Outstanding Personality ค่ะมีค่ะบอกเลยว่าแซ่บมากคลาสนี้นะคะ โอเคอันสุดท้ายคำถามว่า ไม่อยากถามอะไรค่ะ อยากถามว่าทำไมครูเงาะสวยจัง ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะจะปฏิเสธก็ยากหลักฐานมันก็ทนโทษบอม <laughs> เอาละค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันใหม่นะคะใน ครั้งหน้าๆใครมีคำถามอะไรนะคะก็ส่งเข้ามาใน inbox ก็ได้หรือเวลาที่คุณไลฟ์ครูตอบไม่ทันครูก็จะเอามารวมตอบเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะคะเจอกันใหม่ค่ะ